ลองใช้สคริปต์เทรดเถื่อนจากทางบ้าน แก้บั๊กมาแล้ว แม่นยำเพิ่มขึ้นมากแค่ไหน แนะนำมือใหม่พร้อมสอนวิธีการใช้แนวรับแนวต้าน กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของเทรดอย่างเซียนนะครับกลับมาพบผมอีกครั้งหนึ่งนี่ฮะมาสเตอร์จีครับคนที่จะมาพาเพื่อนเนี่ยเข้ามาอยู่ในวงการเทรด Binary Option ได้อย่างมีความสุขครับเพราะว่าผมเนี่ยจะเอาความรู้และข่าวสารดีๆเกี่ยวกับ Binary Option มาฝากเพื่อนๆให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเอาไปฝึกฝนและทำกำไรตามเทคนิคของผมและแนวคิดที่ผมแชร์ให้ได้แบบง่ายๆครับก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นกันครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในทุกๆช่องทางเทรดอย่างเซียนไว้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok IG นะครับเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ติดตามข่าวสารกันได้อย่างทั่วถึง แล้วก็ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆเกี่ยวกับผมนะครับแล้วก็อย่าลืมว่าการลงทุนมีความเสี่ยงครับผู้ลงทุนทุกท่านควรศึกษาข้อมูลดีๆก่อนที่จะเริ่มต้นลงทุนด้วยนะครับแล้วก็ใครนะครับที่ยังไม่มีบัญชีเทรดของ 8xtrade นะครับผมได้ทิ้งลิงก์สมัครเอาไว้แล้วที่ใต้คลิปนี้เพื่อนๆสามารถกดสมัครใช้งานได้ฟรีนะครับโดยจะมีเงิน demo ให้เพื่อนเล่น 10,000 เหรียญนะครับสามารถเติมได้เรื่อยๆและที่สำคัญเลยเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากเรียนรู้เทคนิคการเทรดเพิ่มเติมผมจะขึ้น QR code กลุ่มของผมนะฮะที่เราเนี่ยเทรดทำกำไรกันโดยจะมีโค้ชสอนฟรีอยู่ต่างๆ มากมายนะครับก็เข้ามาเรียนรู้เข้ามาศึกษากันก่อนได้นะครับว่ามันใช่กับตัวคุณหรือเปล่าถ้าแอดมินถามว่ารู้จักกลุ่มนี้มาจากไหน ก็บอกเขาไปว่า Master G หรือว่า MG ก็ได้นะครับโอเค ในคลิปนี้นะครับผมเนี่ยได้รับสคริปต์เถื่อนมาจากเพื่อนๆทางบ้านอีกแล้วนะครับ ดังนั้นในรอบนี้ครับผมจะมาลอง test สคริปต์เถื่อนให้กับน้องคนเดิมนะครับที่เขาได้บอกผมมาว่าพี่ครับผมได้มีการไปแก้บั๊กมาแล้วครับสคริปต์เถื่อนตัวเดิมเนี่ยมันยังใช้งานได้ไม่ค่อยดี ตัวนี้ก็เลยแก้บั๊กมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะมาลองเอาสคริปต์เถื่อนตัวนี้ลองทำกำไรกันดูครับว่าผมเนี่ยจะสามารถทำกำไรกับมันไปได้มากน้อยแค่ไหนครับและเหมือนเดิมนะครับสคริปต์เถื่อนตัวนี้เนี่ยผมยังไม่แจกให้กับเพื่อนๆนะครับเพราะว่าผมอยากจะ test ให้เพื่อนๆดูก่อนครับว่ามันเป็นยังไงและที่สำคัญเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นลิขสิทธิ์ของน้องเขาด้วยนะครับเราทำมาเพื่อกรณีศึกษานะแต่ศึกษาด้วยเงินจริงไปเลยครับเราจะได้รู้ครับว่ามันเป็นยังไงฮะอย่างแรกนะครับตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่แพลตฟอร์มของ 8xtrade นะครับผมจะทำการ copy script นะครับซ้ายล่างครับกดไปที่คำว่า script นะครับหลังจากนั้นเนี่ยกดไปที่คำว่าเพิ่มด้วยตนเองนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับให้เรากด Ctrl A ครับลบทั้งหมดทิ้งลงไปกดบันทึกได้เลยครับหลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะกดเพิ่มไปที่กราฟนะครับเมื่อผมกดเพิ่มมาที่กราฟนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยสิ่งที่ผมเห็นคือผมเห็นแท่งลูกศรครับได้มีการวิ่งชี้ขึ้นชี้ลงเหมือนเป็นลูกศรเนี่ยบ่งบอกอย่างชัดเจนเลยครับว่ากราฟตัวไหนเนี่ยน่าเทรดบ้างนะครับโดยในการเทรดรอบนี้ครับผมจะมีการเล่นแบบทบเงิน1ไม้ครับซึ่งการทบเงินของผมในรอบนี้เนี่ยผมก็จะดูด้วยครับว่ากราฟเนี่ยอยู่ในโซนแนวรับแนวต้านหรือเปล่านะครับซึ่งถ้ามันอยู่ในโซนแนวรับแนวต้านเนี่ยผมก็อาจจะเล่น หนักๆไปเลยแบบไม่ทบเงินนะครับเพราะมันมีโอกาสที่กราฟเนี่ยจะชนะได้ในโซนแนวรับเหนือหรือแนวต้านแต่ถ้าสมมติว่ามันบอกให้เราไปเปิด buy ที่โซนแนวต้านนะครับผมก็จะไม่เข้าเทรดนะครับผมจะเลือกเข้าออเดอร์ในจุดที่ผมคิดว่าผมได้เปรียบกราฟมากที่สุดแล้วเท่านั้นนะครับและเดี๋ยวเรามารอดูกันดีกว่าครับว่าในจุดนี้เนี่ยผมจะสามารถทำกำไรยังไงได้บ้างนะครับซึ่งก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นกันครับผมขอคนละ1ไลค์ครับกด Subscribe ไว้เป็นกำลังใจให้กับผม Master G ด้วยนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูออเดอร์ที่ 1 กันเลยดีกว่าครับจากเงื่อนไขที่เขาได้บอกผมมานะครับคือผมเนี่ยจะต้องรอให้มีสัญญาณนะครับและจุดสีเหลืองเนี่ยเกิดขึ้นพร้อมๆกันนะซึ่งแท่งก่อนที่เกิดสัญญาณเนี่ยควรจะมีจุดสีเหลืองและแท่งถัดมาควรจะมีสัญญาณเกิดขึ้นเลยนะครับโดยไอ้จุดสีเหลืองนี้เนี่ยจะต้องเกิดขึ้นกับแท่งเทียนที่ไม่ใช่สีเทานะครับซึ่งถ้ามันเกิดขึ้นกับแท่งเทียนที่เป็นสีเทาเนี่ยจะเท่ากับว่าตรงนี้เนี่ยไม่สามารถใช้งานได้นะครับและมันจะมีความแม่นยำที่ลดน้อยลงเนาะและถ้าเกิดสมมติว่ากราฟเนี่ยไม่เป็นไปตามที่คาดการเราสามารถเล่นทบเงินได้1ไม้นั่นเองนะครับซึ่งการทบเงิน1ไม้ตรงนี้เนี่ยเป็นตามเทคนิคของผมเองนะครับตัวน้องเขาเนี่ยบอกว่าถ้าเป็นไปได้ก็ยังไม่อยากให้ทบเงินนะครับเพราะว่าน้องเขาแก้สคริปต์มาเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันสามารถใช้งานได้มากน้อยแค่ไหนเพียงแต่ว่า10นะครับชนะไป8แพ้ไป2นะอันนี้เนี่ย win rate 80% เลยนะครับถือว่าเยอะมากๆนะที่สำคัญตรงนี้ไม่มีการทบเงินด้วยผมก็เลยเริ่มรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นไปได้ก็ได้อุ้ยเอาแล้วทุกคนครับตรงนี้เนี่ยกราฟเนี่ยอยู่ในโซนที่เราคิดว่าน่าจะใช้งานได้นะครับมีจุดสีเหลืองครับเกิดขึ้นแล้วก็แท่งเทียนสีเขียวแบบนี้เกิดขึ้นครับสัญญาณเกิดขึ้นที่แท่งนี้แปลว่าแท่งหน้าเนี่ยเราสามารถเปิดออเดอร์ buy ได้นะที่สำคัญครับในโซนนี้เนี่ยผมแอบเห็นว่ามันมีแนวต้านนะครับแต่แนวต้านแนวนี้เนี่ยเป็นแนวต้านที่ผมเห็นว่ามี high อยู่ในช่วงโซนนี้นะครับถ้าเกิดเป็นแนวต้านปัจจุบันนะน่าจะมีแรง buy ขึ้นไปต่อนะครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับว่าในออเดอร์นี้เนี่ยผมจะสามารถทำกำไรได้หรือเปล่านะ โอเคผมก็เปิด buy มาครับ และเรียบร้อยครับออเดอร์นี้บวกมาอยู่ที่ 893 บาทนะครับก็ถือว่าทำกำไรได้ดีนะฮะสำหรับตัวนี้นะจริงๆเนี่ยเท่าที่ผมมองเลยครับสคริปต์ตัวนี้เนี่ยอาจจะยังเขียนได้ดีมากกว่านี้อีกนะครับเพราะว่าในบางครั้งเนี่ยผมก็ยังแอบมองว่าสัญญาณเนี่ยมันเกิดขึ้นเยอะจนเกินไปนะครับแต่ผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันมีเงื่อนไขอะไรเพิ่มเติมเพื่อที่จะมาใช้กับสคริปต์ตัวนี้หรือเปล่าเพียงแต่ว่าถ้าผมใช้นะครับผมก็คิดว่าเราก็จะต้องวิเคราะห์ประมาณนี้เลยครับถ้าเราจะเปิด buy เราก็ต้องรู้ก่อนว่า target ที่กราฟจะวิ่งไปถึงเนี่ยคือในโซนไหนนะครับซึ่งในที่นี้เนี่ย target ที่กราฟจะไปวิ่งถึงเนี่ยผมคิดว่าน่าจะไปในโซนนี้นะแล้วผมก็ follow buy มาก็ชนะนะครับในออเดอร์นี้นะถือว่าใช้ได้ดีครับเดี๋ยวเราไปดูออเดอร์ถัดไปกันดีกว่าครับข่าวดีนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่เคยเทรดในโบรกไหนผมไม่รู้แหละแต่คุณนะครับโดนลดเปอร์เซ็นต์เนี่ยหรือใครนะครับที่เป็นมือใหม่อยากจะเริ่มต้นเทรดด้วยความมั่นใจกับแพลตฟอร์มที่ทันสมัยและปลอดภัยที่สุดพร้อมเรียนรู้กับผู้เชี่ยวชาญเพื่อมุ่งหน้าสู่การลงทุนที่สามารถสร้างกำไรได้อย่างมั่นใจ Master G มีข่าวดีมาบอกหากเพื่อนๆสมัครบัญชีเทรดผ่านลิงก์ของผมนะครับและเข้าไปอยู่ในห้องเทคนิคลับจะมีแอดมินคอยดูแลให้ ใครนะครับที่อยากได้สิทธิพิเศษดีๆแบบนี้เนี่ยก็สามารถสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย บอกแอดมินว่าอยากเข้าห้องเทคนิคลับของ MG แล้วเขาเนี่ยก็จะพาเพื่อนเข้าไปอยู่ในห้องของผมนะครับแล้วเจอกันครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูในออเดอร์นี้กันครับ ตรงนี้เนี่ย EJ ครับ ตรงแท่งที่มันมีจุดสีเหลืองครับได้เป็นสีเขียวๆแบบนี้นะ พร้อมกับสัญญาณบอกให้เรากดขึ้นที่โซนนี้ครับ พร้อมกับในจุดนี้อีกครับผมเห็นว่ามันมีกรอบพักราคาเนี่ยมี high อยู่ด้านบนครับมีโอกาสนะครับที่กราฟจะวิ่งขึ้นได้นะอ่ะเดี๋ยวเรา buy กันเลยนะโอ้โหสวยครับแบบนี้ฮะได้ราคาค่อนข้างดีนะครับแล้วกราฟก็วิ่งขึ้นไปในโซนนี้นะครับก็คาดหวังให้ราคาเนี่ยแตะขึ้นมาหา high ในช่วงนี้นะครับก็น่าจะทำกำไรกันได้ครับในโซนนี้นะ โอเค และก็เรียบร้อยครับบวกมาอีก 892 บาทครับ ตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าทำกำไรได้ดีฮะ อันนี้เนี่ยก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์เลยนะครับ แต่อย่างที่ผมเคยบอกไปครับว่ามันเล่นแบบทบเงินได้ 1 ไม้นะ หลังจากที่ผมมองย้อนกลับมาเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็เข้าเงื่อนไขเหมือนกันครับ แต่แท่งนี้มันไม่เขียวนะครับ ถ้าเราทบเงินมา 1 ไม้ก็ยังคงชนะนะ เฮ้ย หรือว่าเราจะได้สคริปต์เทรดที่ดีแล้วนะฮะ เดี๋ยวรอดูก่อนแล้วกันนะ โอเคครับตรงนี้ฮะ เดี๋ยวผมเตรียมเปิดออเดอร์ buy ก่อนเลยครับ โอเค ทุกคนจะเห็นนะครับว่าตรงนี้เนี่ยมีจุดสีเหลืองครับเกิดขึ้นที่แท่งเทียนสีเขียวนะ พร้อมกับสัญญาณเกิดขึ้นที่แท่งนี้ครับ แปลว่าแท่งนี้เนี่ยเราสามารถเปิดออเดอร์ buy ได้นะ เพียงแต่ว่าตอนผมเปิดกราฟมานะครับในคู่เงินนี้เนี่ยกราฟมันได้มีการปิดแดงไปแล้วที่แท่งนี้นะครับ ผมเลยเห็นแท่งนี้เนี่ยกำลังจะไหลลง ผมคิดว่าผมได้ราคาดีก็เลยเปิดออเดอร์ buy ขึ้นมานะ ซึ่งถ้าเกิดสมมติว่าออเดอร์นี้เนี่ยมันชนะครับก็เท่ากับว่า win rate สคริปต์นี้100%เลยนะเนี่ยทำเป็นเล่นไป แต่ถ้าเกิดเราไปเทรดกันจริงๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะลอง backtest ให้เพื่อนๆดูอีกทีครับว่ามันจะต้องดูเงื่อนไขอย่างอื่นเพิ่มเติมด้วยนะ เพียงแต่ว่าออเดอร์นี้เนี่ยผมว่าผมน่าจะกินเต็มมาทุกคน และเรียบร้อยครับบวกมาอีก 893 บาทครับก็สถิติตรงนี้ครับ win rate ทั้งหมดเนี่ย100%เลยครับสำหรับสคริปต์เถื่อนตัวนี้เนี่ยซึ่งถ้าผมมองจริง ๆ แล้วนะครับใครที่จะเล่นจากสคริปต์ตัวนี้นะมันจะต้องใช้คู่กับแนวรับแนวต้านเป็นหลักเลย ซึ่งดีมากๆเพราะว่าแนวรับแนวต้านเนี่ยสคริปต์ตัวนี้มันได้มีการตีเส้นไว้ให้เราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าเกิดใครไม่มีสคริปต์ตัวนี้หรืออยากจะได้แนวรับแนวต้านแบบนี้เนี่ยก็สามารถทักไปขอสคริปต์ตีแนวรับแนวต้านกับแอดมินได้นะครับโดยการเพื่อนๆเนี่ยสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยครับบอกไปว่า MG ให้มารับสคริปต์ตีแนวรับแนวต้านเนี่ยแอดมินก็จะจัดการให้กับเพื่อนๆนั่นเอง ผมคิดว่าในคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ ผมทำกำไรรวมมาทั้งหมด 3 ออเดอร์ 3 win ตรงนี้นะครับ บวกมาทั้งหมดอยู่ที่ 2,678 บาทครับ ก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับต่อการเทรดใน 1 รอบนะฮะซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนครับมีสคริปต์เทรดตัวไหนเนี่ยที่ไม่เข้าใจและอยากจะให้ผมมาสเตอร์จีเนี่ยมาลองอธิบายลองใช้ดูนะครับอยากจะส่งมาให้ผมส่วนตัวก็ได้ครับส่งมาใน Discord ของเทรดอย่างเซียนได้เลยนะครับใครที่ยังไม่ได้อยู่ในกลุ่มของผมเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับและใครที่มีกำไรแล้วเนี่ยผมก็อยากจะให้เพื่อนๆอย่าลืมถอนเงินกันด้วยนะอยากจะเข้ามาเทรดสดพร้อมๆกันเนี่ยคุณก็สามารถ add ไลน์เข้ามาได้เลยที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้แล้วนะครับจะมีแอดมินคอยตอบ และถ้าเกิดแอดมินถามว่ารู้จักกลุ่มนี้มาจากไหนให้เพื่อนๆพิมพ์ไปว่า MG หรือ Master G ก็ได้ ใครที่ยังไม่มีบัญชีเทรดนะฮะลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ อย่าลืมว่าการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนทุกท่านควรศึกษาข้อมูลก่อนที่จะเริ่มลงทุนด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในทุกๆช่องทางเทรดอย่างเซียนเอาไว้ด้วย ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook TikTok หรือว่า Instagram นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมห้ามพลาดเลยทีเดียวกับเทคนิคของเทรดอย่างเซียนนะครับเฮงๆกันทุกคนครับ เจอกัน บ๊ายบาย